นั่งรถไฟจะไปออฟฟิศตดดังปิ๊กเจ้านายสั่งงานสั่งเมื่อวานจะเอาวันนี้หนูนอนตี 4พี่พอก่อนไหมค่าหมอค่ายาค่าเป็นบ้าต้องเผื่อไว้ ต้องส่งตังค์ให้พ่อให้แม่เก็บไว้ใช้เองหลังเกษียณแถมต้องวางแผนลดหย่อนภาษีอีก เฮ้ย ใครก็ได้ ช่วยที นึกออกอยู่เฮ้หนึ่งพอดีเลยค่ะ heygoody เขาพร้อมช่วยคุณแล้ว คุณทำอาชีพอะไรใช้ชีวิตแบบไหนคุณเหมาะกับประกันอะไรต้องทำประกันชีวิตแบบไหนมันมีให้เลือกเยอะมากเลยใช่ไหมคะแต่เข้ามาที่ heygoody มีคำตอบค่ะ คุณมีเงินเดือนเท่านี้จะต้องวางแผนเกษียณยังไง เข้า heygoody เขามีคำตอบค่ะทำงานมาทั้งปีเลยจะต้องคำนวณซื้อประกันลดหย่อนภาษียังไง Tax ก็ต้อง Saving ใช่ไหมคะเข้า heygoody เขามีคำตอบค่ะ ประกันลดหย่อนภาษีแบบไหนที่เหมาะกับคุณ heygoody เขามีให้เลือกนะคะ อย่างแรกนะคะ ประกันบำนาญออมเงินเพื่อการวางแผนเกษียณอย่างมั่นคง ลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท หรืออย่างที่2นะคะ ประกันสะสมทรัพย์สำหรับการวางแผนการเงินที่ผสมกันระหว่างความคุ้มครองชีวิตและการออมเงินเอาไว้ด้วยกัน อยากจ่ายเบี้ยกี่ปีก็มีให้เลือกครบเลย ลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท ประกันสะสมทรัพย์และประกันบำนาญเมื่อรวมกันแล้วนะคะ สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าเงินเดือนเราเนี่ยมันจะสามารถซื้อประกันลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ กดเข้าไปเพื่อที่จะคำนวณฟรีๆได้เลยนะเข้าไปที่ heygoody.com นี่ใช่ปะแล้วก็กดเมนูผลิตภัณฑ์ แล้วก็กดประกันชีวิตนะคะลดหย่อนภาษี กดคำนวณแล้วก็เปรียบเทียบประกันลดหย่อนภาษีได้เลยนี่ทีนี้เห็นปุ่มสีเขียวไหมกดได้เลยนะคะ เริ่มคำนวณ ใส่รายได้เราทั้งปีมีอะไรลดหย่อนภาษีได้บ้างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วเขาก็จะออกมาเลยค่ะว่า คุณต้องเสียภาษีเท่าไหร่มีแบบไหนบ้างที่มันเหมาะกับเราเนี่ยแล้วใครอยากรู้แบบเอ๊ะแล้วฉันเหมาะกับประกันบำนาญหรือว่าประกันสะสมทรัพย์มาเข้ามาดูที่ตารางเปรียบเทียบอันนี้นะคะ คือง่ายมากตามนี้เลยกดเข้าไปเลยค่ะ และสมมติว่าพอดูเสร็จปุ๊บรู้แล้วแบบฉันสนใจประกันสะสมทรัพย์ ก็กดลงมาดูนี่เลยค่ะ กดไล่ลงมาเลยเลือกแผนที่ชอบเลยใช้ได้ง่าย ๆ เพราะว่าเขาเทียบมาให้ดูหมดแล้วง่ายมาก ซึ่งแต่ละแผนเขาก็มีโปรโมชั่นแตกต่างกันนะคะแบบผ่อนก็มีหรือว่าใช้ Central Voucher ก็มีหรือว่ากรอกโค้ดลด 5% ก็มี หรือชอบแผนไหนอยากได้โปรไหนก็คือทัก heygoody ไปได้เลยเขาตอบ 24 ชั่วโมง สมัครออนไลน์ง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จรีบดูรีบกดแล้วก็จะได้กลับไปทำงานที่เรารักกันต่อได้เลยค่ะ